อันที่ว่าถูกนี่คือเมียผู้ใหญ่บ้าน
อืม
โอ้เพิ่นถูกเลขติยาย
เออ
โอ้ เพิ่นคือได้เลขดีแท้
ถือตัว ฮักว่าผัวเพิ่นฝันว่าพ่อเฒ่าตายบ่ฮึจั่งใดแหล้ว
ฮะ
ได้ยินคนเว้า
ว่า
ว่าผัวเพิ่นฝันว่าพ่อเฒ่าเพิ่นตาย
อืม
ขึ้นมาบ่ฮึจั่งใด
ความฝัน
ก็เลยอันไปเบิ่ง อัน ธาตุเพิ่นอันลาวเกิดนั่นนะ
อืม
81นั่น481นั่นตรงๆเออ
โอ้ก็เลยไปเบิ่งธาตุ
เบิ่งอันที่อายุลาวแล้วก็อัน
อืม
อายุแล้วก็พ.ศ.เกิดน่ะนะ
อืม
อันสองอีหยังล่ะ อัน
90บ่
2548บ่
ฮะ
2548บ่พ.ศ.
จักแล้ว
นั่นแหละเขาเจ้า
พศอีหยังค่ะ
พ.ศ.เกิด
พศเกิด
เออ อันแห่ง อันเขาเจ้าแห่งซื้อหลายอัน2442นั่นว่าซั่น ซุมเขาขายเว้าว่า
เลขอีหยังนี่
เลขเกิดพ.ศ.เราเกิดมันก็เลย481นั่นนะเราถึเราอัน เกิดพ.ศ. 8อัน481ไปมันนั่น
อ๋อปลายมัน481 เอ้าก็เลยถูกสามตัวพุ่นบ่
เออ สามตัว
ปาด
100 คูณ 100 ได้ 48,000 อีเจนเว้า
ปา ด ปา ด อ๋อไอ้น้องเจนมันเว้า
เออเว้า
อ๋อ
คอยไปกดเงินมาให้ลุงนั่นแม่อุ้ย
อืม
เมียเพิ่นถือเลขว่าซั่น
อ๋อ
ก็เลยได้เว้าต่อ
เว้าสู่ฟังดีใจนำบ่แม่นหยังดอกเนาะยายเนาะสะออนเพิ่นเนาะ
เท่าอันตะอันนี้เพิ่นกะ
ว่า
โอ้ยแม่นบ่แม่อุ้ยแม่นบ่โอ้ยก็แม่นแหละเว้าให้เพิ่นฟัง
จ้ะ
แน่ เพิ่นคือไปกินตำบักหุ่งกินเบียร์เฮือนข่อยเพิ่นคือบ่เว้าคือว่าแล้วน่ะข่อยบ่ได้อยู่เนาะเพิ่นว่า
เออ เออ โอ้
อันเบิ่งเมื่อนี่ข่อยสิถามเพิ่นว่า
เพิ่นว่า ว่าสิถามเพิ่นว่าติ โอ้
ก็ถูกนะตัว
แสดงว่าเพิ่นถือ
ก็สิว่าถูกนั่นผู้มันขายมันก็เว้าเนาะ
อืม
ลุงเมียลุงนั้นถูกเลขนำข่อยแม่อุ้ยข่อยไปกดเงินมาให้เขาอยู่เดี๋ยวนี้มันว่า
อื ม
มันกายมานี่หาแม่อุ้ยเห็นนะ
จ้ะ อืมโอ้เพิ่นก็โชคดีแท้
ก็เลยได้เว้า อยาก
เฮาหยัง
คือฝันดีแท้
ฝันจะได้คือฝันเป๊ะแท้
หาตอนลอนตอนลอนเนาะ
ห่วยฝันเป๊ะๆอีหลีเนาะอันนี้ผู้ฝันน่ะแหม
เออไปเบิ่งกับ
แสดงว่าเราเคยฝันแม่นเด้
ผัด
ฮะ
ตัวตรงแท้
บ่ โอ้ตรงๆเลยนี่481พวก
481บ่ได้กลับเลย
คือว่าถามเขาแหน่ว่าซื้อตัวใด
แต่สองตัวเขายังบ่ซื้อ
ฮะซองตัวใด
สองตัวน่ะนะบ่ซื้อซื้อแต่สามตัว
อ๋อซื้อสามตัวเลยถือแต่สามตัวเลย
เออ
ปาด
อัน
คนฝันนี่เป็น
โทรมาซื้อเด้
ฮะ
หลานสุดว่า
โทรมาซื้อ
อันอีเจนนั่นขายอยู่เฮือนอาแหวะ
ค่ะ
เท่าสุดก็อยู่หั่นล่ะเขาโทรมาซื้อก็ดี
อืม
เมียเพิ่นโทรมาซื้อ
โทรมาซื้อว่าตัวนี้ตัวนี้เด้อ
อันซื้อ 2442 5อันนี้หยัง25อัน245บอกเฮ้ยอิหยัง
ค่ะ
ก็ซื้อตัวนั้นก็ดี แต่ว่าตัวนี้เขาเจ้าหนักตัวสี่
ยายน้ำไหลโอ้แม่นบ่โอ้
บ่อันเขาเจ้าซื้อหนักตัวนี้
จ้า
หนักก็เป็นหยังร้อยคูณร้อยซื่อ
481
ๆได้48,000
ขนาดซื้อหน่อยได้หน่อยเนาะเขาแม่นซื้อหลายโอ้เจ้ามือ
โอ้เก่งไปเลย
ถือแสดงว่าเราเป็นคนดวงหมานอยู่อันนี้เนาะยาย
ก็เลยว่า โอ้ยสุดมึงโอ้ยคนก็ได้ยินอยู่แหละปลาแกะเพิ่น
คือบ่เอาน้ำเพิ่นแหน่บ่ว่าแน่
โอ้ยมันก็บ่เชื่อกันเนาะคน
<laughs> มัน
ดวงบ่มีบ่ได้นาง
แม่นอยู่มันแบบว่ามันมักไผมักมันพร้อมถึงได้ยินมันก็บ่เอาคันเฮาสิบ่เอาแม่นบ่
บาดนี้
ก็สิเป็นจังซั่นน่ะ
อันเราโทรมาซื้อข่อยก็อยู่หันแล้วปลาแกบเพิ่นน่ะ
จ้า
สุด หลานสุดน่ะ
ค่ะ
โอ้ยเป็นหยังวะ
มันเป็นจังซั่น
มันสิซ้ำสองอยู่บ่
เนาะแต่ก็
อัน
นั่นเด้เนาะ
เขาอันนั้น
ฮะ
ผู้เขาขายก็บ่ทันได้ขายเนาะ
โอ้
ก็บ่ทันรู้จัก
นั่นละผู้เขาอันนั้นเฮาจังซิมๆถามเบิ่งเนาะยายเนาะ
หาเขาได้อีกเนาะ
คันเฮาจังสิฮู้นำเขาเนาะอ๋ออย่าเว้าเด้คันว่าได้ยินฮอดหูข่อยบ่อยากบอกได้ไปซิมซื้อคือกัน
อืม ก็แม่นจ้ะ
อันนี้ก็คือดีใจนำคือว่าแล้วเนาะยายเนาะนะคะเฮาก็บ่รู้โอ้ยแต่ว่าก็
เบิ่งแหน่
ฮะ
100ก็ได้8,000เนาะ
จ้ะ
อันคูณนั่นน่ะ
ได้หลายเติบเนาะ อันนั้นได้บาทนี่อันผู้ที่ว่าอันถือลอตเตอรี่ไหม
โอ้ย
เพิ่นไปใส่ฮะ
นางหญิง
เราอันนั้นได้บ่เราถือเลขดุบ่
ถืออยู่อันก็ถืออันนี้ล่ะถืออันสามตัวน่ะนะ
บ่สามตัวใด
สามตัวท้ายอันหมุนน่ะนะ
481นี่บ่
บ่
อ๋อเลขท้ายสามตัวลอตเตอรี่บ่ค่ะ
ลอตเตอรี่
เพิ่นได้มาใส่ยายหรือว่าเพิ่นซื้อซุ่มไปแล้วบ่
เขาก็ซื้อไปซื้อๆดวงเขาก็มีเนาะ
จ้ะ
บ่มีดวงบ่ได้ดอก อันตังเอ้ย
แม่นอยู่
อันแม่นสิเห็นอยู่บ่คืออยากซื้อบ่มีดวงสิได้ก็บ่ได้
จ้ะ
เนาะ
แม่นหนูไปหาตั้งหลายหม่องหนูก็บ่แม่นว่าหนูสิถูกเด้อ มันก็บ่ได้ซื้อบ่อันนั้นเด้
บ่แล้วมันก็จะไผได้ตัวใดเนาะ
เฮาก็เอาตัวที่เฮามักเนาะ
อีหยังก็ลูกล่ะ โอ้ย ลูกหลานลูกซื้อมาแต่สิแย่คือเว้าอยู่ว่า
โอ้ย ว่าจะได
แต่
ฮะ
มันก็บ่ค่อยซ้ำอีกดอก
บ่ เข้าใจอยู่แต่ว่าจัง
เมื่ออัน
จังสิ
เลขออกพุ่นแล้วจังสิจัก จังสิถามซุมนี่ซุมเขาขายเนาะ
แม่นว่าคันมัน
มันสิทันบ่
จักแล้วโทรหาหน่อยเด้อ สิไลฟ์สดบอก FC แหม
เออ
โทรหาโทรหามีเบอร์โทรอยู่บ่
บ่แล้วไปสิ
เอามาเขียนไว้นะแม่แม่ เขียนใส่กระดาษไว้แน่ปฏิทินไว้แน่หนูจังสิอันโทรหาหนูสิได้บอก FC นำ
อันสุดแม่อุ้ยว่าเนาะได้ยินเขาซื้อจังซั่นคือบ่ซื้อนำเขา โอ้ยก็จักแล้วบ่มีดวงหักบ่ได้ดอกละสุดนั่นดอกแม่อุ้ยว่า
<laughs>
เห็นเขาซื้อก็ซื้อแหล้วเนาะ
อืม
ผัดบ่ว่าซะเขาซื้อตัวแม่นเนาะ
เห็นเขาซื้อบ่แม่นว่าสิได้นำเขาได้ว่าติ
อันเลขนกเฒ่าอันนั้นเนาะตัง
ค่ะ
คันแม่นบ่ดังหลายก็สิออกอยู่เนาะ
อ๋อของ
เขาแม่เน่านั่นไหม
อ๋อแม่นอยู่
อันนี้ผัดปุ้ยอยู่ใส่กระดังแท้
มีแต่
แม่ก็ซื้อ
หาซื้อบ่ได้เนาะ
แม่ก็ซื้อ
โอ้ยน้องก็จับคือกันบ่ได้เอาแล้วก็เอา69 69คืออีแม่ว่าน่ะอย่าเฮ็ดเสยเด้
<laughs>
เอาเบอร์โทรให้ก่อน
เอาโลด
เอาตัวเอาเส้นนี้บ่
จ้า
หาให้เห็นได้ล่ะแม่ใดเจ้าจะว่าหาบ่เห็นเด้น้องอันเห็นอยู่บ่น้องคุณตังน่ะบอกถึกมาสุงวด แต่บัดงวดก่อนนั่นบอกตอนแรง
บอกตัวใด
แล้วงวดนี้อันงวดบางหันน่ะบอก4 โมงเช้ามือเลขออกมันก็บ่ทันแล้วของบ่โทรมาบอก งวดบางหันมันบอก 90
ไทบ้านเขาไม่ บ้านนั่นน่ะ
บ้านนาท่านนั่น
บ้านนาทันน่ะนี่น้อยนั่นเพิ่น
แม่นบอกเลขถูกแท้แต่ว่าเฮาไปผัดเวลาเฮาไปออกข่าวมันเอ็ดเอ็ดตัวหนึง
อืม
บัดเป็นนี่สมมุติว่าเฮาบ่ไปปุ๊บยามมาแรงมาผัดเขียน
อืม
เลขผัดออกงวดก่อนหันแล้วก็งวดล่าสุดนั่นออก90นั่นบอก4โมงเช้าผู้ใดสิไปลงทัน แต่ว่าคันโทรมาบอกเฮาก็อาจจะไลฟ์สดบอก FC ได้
มีอุ้ยมันอยู่บ่หั่น
เราบ่ได้ซื้อ แต่ว่าอันไอ้เมื่อเราไปเสียค่าไฟให้นาอยู่ร้านอันทุ่งฟ้าน่ะเราก็
ก็บอก
คนนั่นน่ะบอกประจำแล้วก็ถึกน้ำประจำ
โอ้
เป็นจะสั่นแม่ของแม่เด้
อีตาจอยนั่นเพิ่นก็ว่าเนาะ
อ่า
จับไก่สามตัว
อ่า
มาขังไว้ย่าง
อ่า
บาดแล้วผัดคือไปออกอันไปซื้อ90เพิ่นแต่ว่าเราก็ว่าอยู่เนาะ
อ่ามีคนตีความฝันเราถือ
อัน0
อืม
097บอกเพิ่นก็เลยสิ
ตัดเลนได้
ตัดลิ้นเนาะ
งวดนี้แม่จะเอาตัวใด ของแม่
บ่รู้จัก
แม่มักตัวใดงวดนี้
บ่มักบ่หันมัก
บ่
ฟังแต่เลขอันนี้แหละบ่อึดบ่อยากมันหักเอาบ่ได้
อือ บ่ได้มักน้ำไผบอกงวดก่อนน่ะมักน้ำยายเน่าอะติหรือว่ามันจะมาออกงวดนี้บ่ฮึ
เลขในทุน จัก
69 96 69 69ได้เนาะงวดว่างหันเนาะแม่เนาะ มักอยู่บ่แม่ 69งวดนี้แม่
โอ้ยก็มักก็ซื้ออยู่ บ่
ฮะ
บ่
ไม่ระวังเด้อ69มันจะมาออกงวดนี้
นั่นแล้วแม่ก็คิดว่าอยู่เดะ
หนูผัดว่ามันจังใดล่ะ จังว่าสิตามอยู่บ่เลข69แม่ คือบ่เฮา
คือบ่จะค
คือบ่ บ่
ือบ่อยากมัก
บ่ อ๋อ มักน้ำเลขผู้ใดล่ะบัดนี้
คันมันออกมันก็ บ่แปลว่าดวงเฮา
บ่
งวดว่าหันทุ่มแท้
งวดว่าหันมักแฮงโตนี่69 69เนาะ หนูก็
เพิ่นวิ่งเก้า
เอ้า งวดนี้บ่ ไอ้สุดเพิ่นวิ่งเก้า
บนอย่างเดียว
วิ่งเก้าบนอย่างเดียวของหลานชายนี่เนาะ ปกติเพิ่นถือดีบ่เลขวิ่งเพิ่น
ก็ถืออยู่หักบ่ถือว่างหันมันก็วิ่งแปดมันก็ได้เด้
เอาเพิ่นได้เลขวิ่งบ่ส่วนมากแล้วมักวิ่งแม่นบ่ โอ้แสดงว่าเลขไอ้สุดนี่เฮ็ดหนูได้ยินว่าเพิ่นน่ะวิ่งมาตลอดเพิ่นเล่นวิ่งตลอด
เทื่อนึงมันก็ถือทั้งอันวิ่งทั้ง โตดทั้งติ่งนะเทื่อมันออกอีหยังวะ
คืออยู่แม่มักนำอยู่ได้วิ่งเก้า หนูว่า วิ่งเก้า
บ่อันเก้าล่างบ่มีได้ปลาแกบเพิ่นหักว่าเพิ่นเว้านำ
หืม งวดนี้บ่ มีแต่เก้าบนบ่
มีแต่เก้าบน
โอ
มัน้ดับเก้าล่างเพิ่นบอกป้าว่า
อ๋อ งวดนี้บ่มีเด้อป้าว่าติ
เออ
เออรายงานดีแท้ดอกเนาะ <laughs> ขอหวยนำกัน
เออไปไสก็ไปนำกันแหละ คันป้าบ่ไปก็บ่ม่วนแล้วเพิ่นก็ดี
อ๋อก็ธรรมดาแล้วเนาะขอหวยนำกันเนาะ
มาป้าแกบเพิ่นว่า
เพิ่นย้ำว่าจะได้ก็แม่
หมู่บ้านนี่เพิ่นว่าอยู่
เออว่าจะได้
ป้าแกบคือบ่วิ่งล่ะเพิ่นน่ะโอ้ยป้าบ่ได้ตัววิ่งหั่นน่ะ
เออ อ่า
มันป้าจับบ่ได้วังหันแม่ก็วิ่งเก้าเด้
แม่วิ่งเก้าแต่แม่บ่ได้เอาบ่ได้วิ่งบ่ได้เอาคู่นั่นแม่นบ่เอาแต่69แม่นบ่
ล่างอย่างเดียว ฮะ วิ่งเก้าล่างวังหัน
อ๋อบ่ได้เอาบน
<laughs>
ดวงบ่มี
บ่
เออ
บุญมันบ่ได้หลาย
งวดนี้ถ้าแม่นวิ่งแม่วิ่งหยัง
จังว่ามันบ่ได้นั่นแหล้วงวดนี้
งวดนี้ภายในได้ เอาของหลานชายไปซะก่อนเนาะ
<laughs> บ่